สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกันนะครับ พระผงนะครับปู่เจ้าสมิงพรายนะครับอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบงนะฮะ นี่เป็น พระที่ สร้างไม่เยอะนะครับแล้วก็เป็นที่ สะสมนะสายนี้เลยนะลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์ถามหากันมากนะครับ นี่ไปได้มา2 องค์นะฮะ พระผงปู่เจ้าสมิงพรายอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง สายพระอาจารย์ต้อมต้องมีนะครับ ด้านหลังแผ่นปั๊มยัน วัดท่าสะแบงทสบนะครับยัน ประภัสโลนะครับอาจารย์ต้อม มวลสารหนักๆนะครับ นี่น่าจะเป็นชานหมากนี่น่าจะเป็นแร่ พระผงปู่เจ้าสมิงพรายนะอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงมี2 องค์ องค์ละ 1,000 บาทนะครับมีแค่2 องค์เท่านั้น มวลสารเหมือนกันนะครับ องค์ละ 1,000 บาท คุดอาจารย์วรานะครับปี66เนื้อเงินลงยานะครับ พร้อมกรอบทองคำแท้นะฮะยังอยู่นะครับยังอยู่ เอา <laughs> ปิดด่วนๆเลยเอาแค่ 6,500 นะฮะเจ้าของจะเลี่ยมมา ร่วม 7,000 นะครับทองคำแท้นะ กรอบทองคำแท้นะครับ เอาแค่ 6,500 นะเอา 6,500 บาท ทองคำแท้นะครับองค์ใหญ่ด้วยนะไม่โดนก็เก็บแล้วใช้เก็บไปใช้แล้วล่ะ 6,500 พระเลี่ยมทองนะ หลวงพ่อพานรุ่นหนึ่งนะครับ600 บาทหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับสมเด็จหลังรุ่นหนึ่ง600 บาท รูปหล่อหลวงปู่หลิวนะครับรูปหล่อหลวงปู่หลิว ศิษย์ทบสร้างนะครับวัดไร่แตงทองทันตัวนะฮะสภาพสวย600 บาทนะครับ600 บาท25 ศตวรรษเนื้อชินนะครับเลี่ยมคลาสสิก25 ศตวรรษเนื้อชินเลี่ยมคลาสสิกจมูกโด่ง 1,300 บาทนะครับ 1,300 สวยมากนะครับอยู่ในเลี่ยม 1,300 บาท เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับปี117นะออกวัดเกาะสมอนะครับ หลวงพ่อเกษมปี17ออกวัดเกาะสมอผิว สวยมากนะครับผิวเป็นมะขามเปียก เอา800เท่านั้น บัวเล็กหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ1,100เอา1,100นะครับบัวเล็กหลวงพ่อสุดวัดกาหลง 1,100 บาท จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย โค้ด2ที่นะครับโค้ดอุโค้ดทบนะครับเอา2,100นะครับ2,100ตัวใหญ่ กำลังน่ารักกำลังพอดีนะครับ2,100เหรียญหลวงพ่อผาง เหรียญหลวงพ่อผางโรงพยาบาลวิเชียรบุรีนะครับ ปี22หลวงพ่อผางวิเชียรบุรี แล้ว เปิดโรงพยาบาลวิเชียรบุรีเอา700นะหลวงผาง ไพลีพินาศวัดบวรนะครับ ครบรอบ80พรรษานะฮะพระสังฆราชนะฮะ พิมพ์ไพลีพินาศ เนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะโลหะ มีโค้ดนะครับ เนื้อนวะออกดำ500 บาท เหรียญ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือมีโค้ดปี43หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ 1,500 บาทนะครับเหรียญพ่อลุ่ง เล่นกันแพงนะ 1,500 บาทเท่านั้น สมเด็จวัดปราสาทคู่นี้เอา500แล้วกันนะ500 บาทพิมพ์คะแนนนะครับ วัดปราสาทปี06 500 บาทคู่เลย เหรียญ รับเสด็จหลวงพ่อคูณนะครับรับเสด็จหลวงพ่อคูณจมูกดำมากนะฮะ900 บาท จมูกดำๆผิวประหลอดหน้าและหลัง900 บาท พระอู่ทองนะครับ พระอู่ทอง หลวงปู่ดูร่วมเสกหลวงพ่อกวยนะครับวัดเขาใหญ่ปี18 2518นะ500 บาท คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง800 บาทนะเอา800พิมพ์คมชัดนะครับ800 บาท25 ศตวรรษเนื้อดินนะเอาแค่400 บาทนะครับพร้อมกล่อง เอาแค่400 บาท 400 บาท พร้อมกล่อง 400 เหรียญชนะจนหลวงพ่อรวยนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟองค์นี้สวยมากนะครับจะให้ดู สวยสวยเลยล่ะสวย นะจมูกโด่ง ทองแดงหลวงพ่อรวย ชนะจนนะครับ ทองแดงนอนกล่อง800 บาท สวยแชมป์800 บาท ขุนแผนหน้ายักษ์วัดปราสาทนะครับหลวงพ่อแทน นะ ขุนแผนหลวงพ่อแทนวัดปราสาทปี06นะครับ หน้ายักษ์คัดสวยนะครับ700เท่านั้น เอาแค่700 บาทหน้าตาติดองค์นี้สวย ขุนแผนหลวงพ่อแทนวัดปราสาทปี06นี่เป็นพระชุดนะครับมีหลวงพ่อเกษมเนื้อผงนะครับมีเหรียญหลวงปู่แหวน นะ มี เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับมีเหรียญหลวงพ่อดำ วัตถุยงทันตัวทุกองค์นะครับมีเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนะฮะ4 องค์5 องค์5 องค์เนี่ยเอา800นะครับชุดนี้นะ800 บาท มีแค่นี้นะวันนี้นะ ใครสนใจ รายการไหนก็ ทักไลน์มาเลยนะครับทักไลน์ ID ไลน์ ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับสนใจรายการไหนก็ ทักไลน์สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ปู่เจ้าสมิงพรายอาจารย์ต้อม คุดอาจารย์วรา สวยมาก